เฮ้ยเฮ้ยน๊อตหน๋อยทำอะไรเนี่ย
ก็ฉันน่ะได้แคนใหม่มาเนี่ย
กลับบ้านแล้วค่อยเป่าดีไหมน๊อตหน๋อย
ฉันน่ะอารมณ์ศิลปินเข้าสิงตอนเนี้ยถ้านายกลัวก็ออกห่างๆฉันไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยน๊อตหน๋อยทำอะไรเนี่ย
ก็ฉันน่ะได้แคนใหม่มาเนี่ย เรามาเป่าในที่สาธารณะกันดีไหมบอมบี้
ไม่ดีมั้งน๊อตหน๋อยคนแถวนี้เนี่ยก็เยอะด้วยสิกลับบ้านแล้วค่อยเป่าดีไหมน๊อตหน๋อย
ฉันน่ะอารมณ์ศิลปินเข้าสิงตอนเนี้ยถ้านายกลัวก็ออกห่างๆฉันไปเลยไอ้คนไม่มีศิลปะในหัวใจ
เอาถ้าจะเป่าก็ตามใจนายเลย
บอกว่าเป็นตะสิแตกเอ้ย
เฮ้ยน๊อตหน๋อยเนี่ยทำไมเป็นคนแบบนี้นะ อุ้ย ฉันไม่น่าทำแบบนี้เลย
อะไรเนี่ยคุณน้าคุณน้าครับ ผมชื่อน๊อตหน่อยครับ
น้าก็แค่จะบอกว่า หนูมาเป่าแคนในที่สาธารณะแบบนี้ มันเสียงดังนะลูกคนเขาทำงานอยู่แถวนี้เยอะมากเลยเขาอุตส่าห์เช่าที่ เช่าอะไรเพื่อที่จะทำงานนะลูกแต่หนูมาเป่าแบบนี้มันรบกวนคนอื่นเขาเป็นมลภาวะทางเสียงนะลูกถ้าจะเป่าก็กลับไปเป่าที่บ้าน อย่าทำแบบนี้นะลูกนะโตแล้วก็หัดคิดบ้างนะน๊อตหน่อยนะ
ครับคุณน้า ผมน่ะไม่น่าทำอย่างนี้เลยครับ
เอาอย่าทำแบบนี้ลูกเอา ไป นั่นไงขนาดเพื่อนเขายังไม่เข้าใกล้หนูเลยระวังเขาจะไม่คบเป็นเพื่อนนะแบบนี้
แล้วใครบอกว่าผมอยากเป็นเพื่อนกับเขาอะครับคุณน้า
เอาดีแล้วลูกดีแล้วหาไปละ
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เฒ่ากว่าแม่ ของพวกเจ้า เฒ่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุ30คิดว่าเฮาอายุ30